ชาวบ้านผาสุกตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองเชียงรายร่วมกับตำรวจตชดที่สามสองเจ็ดและฝ่ายปกครองร่วมกันออกค้นหาเด็กชายเกรียงไกรแซ่หมี่วัยสองขวบซึ่งหายตัวไปตั้งแต่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมานะคะ การค้นหาเกิดขึ้นมานานหลายวันแต่จนถึงเวลานี้ยังคงไม่พบเบาะแส แม้จะมีคนอ้างว่าบางจุดมีกลิ่นเน่าเหม็นผิดปกติแต่เมื่อลงพื้นที่ไปค้นหาอย่างละเอียดก็ไม่พบตัวเด็กค่ะ ญาติและเพื่อนบ้านได้ทำพิธีกรรมตามความเชื่อเพื่อขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อของพวกเขานำพาเด็กกลับสู่ครอบครัว แต่ในปฏิบัติการการค้นหาในครั้งนี้นะคะหนึ่งในคนที่ร่วมค้นหาคือผู้ใหญ่บ้านผาสุกคุณชินรัตน์แกะไซก็บอกว่าเด็กหายไปในช่วง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยเบาะแสล่าสุดคือพบว่าเล่นบอลอยู่ที่ข้างบ้าน แต่จังหวะหนึ่งที่ลูกบอลกลิ้งตกลงไปในลำห้วยลุงของเด็กตามลงไปช่วยเก็บบอลเข้าบ้านแต่เด็กยังคงถูกทิ้งให้เล่นต่ออยู่ในลำห้วยนะคะ เมื่อยายและลุงไม่เห็นว่ากลับขึ้นไปบนบ้านเมื่อลงมาตามหาก็ไม่พบตัว ในขณะนี้เวลาผ่านมานานสี่วันแล้วนะคะ จึงเชื่อได้ว่าอาจจะมีคนลักพาตัวไปหรือไม่ค่ะ
น่าจะมีคนพาไปหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยครับคือเขาก็มีความสงสัยว่าเด็กแค่ตัวเล็กนิดเดียวไม่น่าจะไปได้ไกลก็สภาพพื้นที่ของบ้านเราก็มีตามที่เราเห็นก็คือเด็กไม่น่าจะไปทางไหนได้ครับนอกจากมีคนพาไป
ถ้าถ้าคนพาไปน่าจะเป็นคนรู้จัก
ประมาณนั้น ก็ไม่ทราบอะครับก็ต้องก็อย่างที่เห็นอยู่ว่ามาเด็กไม่น่าจะไปได้ไกลอะครับ
อืม
วันนี้เจ้าหน้าที่จะร่วมกันออกค้นหาเด็กอีกครั้งหนึ่งนะคะโดยวางแผนตรวจสอบจุดต้องสงสัยบริเวณป่าฝั่งตะวันออกของหมู่บ้านซึ่งมีสภาพเป็นป่าทึบในขณะที่เทศบาลตำบลแม่ยาวจะตั้งศูนย์อำนวยการเพื่อประสานงานในภารกิจค้นหาเด็กค่ะ